ไปเลยพี่ไปเลย
เรื่องเขาน้อยเรื่องเขาน้อย
ไอ้เหี้ยแม่งลื่นรถบัสตายเหี้ย
เราจะรู้ได้ไงว่าเราได้กี่ธงแล้วอ่ะ
มี scoreboard ขึ้นพี่
เหมือนน่าจะรอจบ
ผมเก็บ
พี่มองว่าเลี้ยวซ้ายดีกว่าเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายโค้งหน้านะถ้าปล่อยเขาไปไอ้นี่เอา
เราไม่ไปด้วยกันพี่ตีไม่ไปด้วยกันนะ
เลี้ยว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 เลยเลี้ยวเลยเชื่อพี่เลี้ยวซ้ายไป
เลยครับพี่
เลี้ยวซ้ายลงไป
บุกไปเลยใช่ไหมพี่
ผมเห็นแล้วทำไมเราไม่ไปด้วยกันอะตีโอเค
มันแบ่ง
ขวาน่าจะไหวอยู่ขวาคนน้อยครับ
เฮ้ยรัดป่าไปเลยรัดป่าไปเลยหนุ่มรัดป่าไปเลยรัดป่าไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ใครก็พาขับเองก็เชื่อ เองก็ไปเชื่อ
เฮ้ยสุดๆไอ้น้องสุดๆมึงทำถูกแล้วเว้ยมึงทำถูกแล้ว
เองก็ไปเชื่อ
แล้วก็ลงเลยดิ ลงเลยมันทำถูกแล้วถามพี่ตีดิมันถูกแล้วแผนนี้มันถูกแล้ว
เรื่องเชื่อพี่ตีป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันถูกแล้วพี่ตีมันถูกแล้วพี่ ไอ้เหี้ยแม่งตายหาเลย
ฟังนะพวกไม้
แม่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยตายหาไปหมดแล้ว
5เนี่ยเก็บได้ธงอ่ะเดี๋ยวพวกสนับหรือหมัดเปล่าเนี่ยจะคอยสกัดให้
แล้วก็ปลาฉลาม
คอยสู้ไปเลยแทงไปเลย
เขาตัวนึงบนเขาตัวนึง
พี่ตีมียาเขียวป่ะพี่ตีมียา
มันมีตัวสอดแนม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 
ขวาตัวนึง
ธงมันอยู่ไหนวะเห็นปะโอ้โหมันโดนบุกมันโดนบุก
มันอ่ะพี่ เฮ้ยเราเอาดิไม่
เก็บ
พี่ตีเอาเลยพี่ประสานสามประสานเราเข้าไปแทรกเลยแทรกกลางระหว่างเธอเลยรักสามเศร้าเราสามคนหนาวดิพี่ เอาแม่งเลยพี่ทำผลงานหน่อย
ไปเนี่ย
เราไปแย่งซีนเลยพี่แย่งซีนแล้วซีนสุสุรันเลย
เก็บอยู่พี่สีดำเก็บ
ไม่ปล่อยเลยปล่อยเลย
กระทืบมากระทืบกระทืบสุสุรันมันคูดาวมันคูดาวธงมันคูดาว
เข้าเลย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 
หวัดดีเพื่อนแล้วหวัดดีบาฟักหวัดดีหวัดดีบาฟักหวัดดีบาฟัก มี1ให้2มี2ให้10อ่ะเอาเปล่า เอาไหม ถามว่าเอาไหม มาดิ
ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่กับตี
เอาเลยเราไหวเราไหวเราไหวเอาเลย มาไหนอะมาไหนอะลุงมาไหนอะลุงมาไหนอะลุงมาไหนอะมาไหนอะ
หน่อยงับ
เฮ้ยมึงเอ้าเฮ้ยไม่ตายวะ แทงไป10 ทีเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยหมดหมดหมดจะหมดแล้วเรายึดแล้วเรายึดแล้วภูเขาได้เป็นภูเขาเราเฮ้ย เอาหน่อยวะโอ้ยาวหน่อย
เกตเพื่อนกับดึงเข้ากลุ่มหน่อยพี่
เหลือล่างเลยพี่คนเยอะ
ไปไหนลุง ไปไหนอะเฮ้ยมาตัดดิตัดดิมึงตัดดิเพื่อน สวยสวยหลบไปหลบไปกูเองหลบไปหลบไปแก่นี่กูเองสวยหมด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 เป็นของเรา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 แค่นั้นแหละเป็นของเราแล้วเฮ้ยเป็นของเราแล้วกันไว้กันไว้มัน
กับตันหายไปไหนอะ
มันเกิดฐานมันจะเกิดฐานมันจะเกิดฐานกันไว้กันไว้มันจะเกิดฐานแล้วมันจะมาอีกกันไว้ก่อนเออ สวยสวย มัน cooldown 1 นาทีรอเก็บเลยครับรอเก็บเลย cooldown 1 นาทีเราได้แน่ตรงนี้เราได้แน่
กัปตัน
เอามาไม่ตัว
กัปตันตีเอาเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตายเลย
เนี่ยตายแล้วกัปตันคนที่สอง
แม่งเอ้ยแล้วพี่ตีไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยใครไว้สัตว์
ห้องอยู่ตรงไหนอะ
อะไรเนี่ยบัฟอะไรครับผมแค่พูดว่าไอ้แก่บัฟอะไรมันก็บัฟได้ไม่ใช่เหรอ
เกิดแล้วเก็บคนนึงเก็บ
เสียงว่านั่นเป็นเสียงพี่บ๊อบนั่นเป็นเสียงพี่บ๊อบ
เก็บแล้วขึ้นรถนะแล้วไป ตรงอื่นต่อ
ตรงนี้มันเก็บ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกำลังพูดเมื่อกี้กูโดนค้อนตีหัวตายเลยสัตว์แต่ไอ้บอลมันเก็บไป 3-4 คนเลยนะเมื่อกี้ใครบอกไอ้บอลมั่ววะใครบอกไอ้บอลมั่ววะกูถามจริงวะกำลังตึงเลยต้องเปิดเพลงหวาดระแวงพี่ตีอะไรเนี่ยพี่ตีตายหาแล้วเหรออย่าบัฟหรออย่าบัฟไม่บัฟก็ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ
ผมแค่ทักทายเขาเองแค่ทักทายเขาเอง
เยอะ
ผมแค่บอกว่ามี1ให้2 มี2ให้10เลย
ได้อยู่
หรือมดแดงวะ
ไป เดี๋ยวจะรับตีนให้
โอยะเตรียมตัว โอยะสู้ดิ
โอ้ยามันเอาแล้วไงแล้วพี่ตีอยู่ไหนอะ ตีเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยขอบคุณขอบคุณ